หนูดีมันด้วยจ้า
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีครับน้อง
โอ้โห วันนี้นะวันสงกรานต์เราจะพาเด็กๆขึ้นหลังรถกระบะของเราใช่ไหมป๊าป๊า
ๆใช่แล้ว
อ่าเรากำลังตอนนี้เรากำลังเติมน้ำอยู่
ใช่เดี๋ยวเราจะขึ้นหลังรถแล้วก็ออกไปดูบรรยากาศเล่น สงกรานต์ที่จังหวัดอำนาจเจริญ
อ่า
บ้าน
ที่อำนาจเจร
บ้านิคุณปู่คุณย่าของหนูดีนั่นเอง
ญ ใช่แล้ว
แล้วก็ข้างนอกเวลาออกไปมันจะมีอะไรเด็กๆมันจะมีอะไร
มีคนเล่นน้
มีคนเล่นน้ำแล้วก็มีเพลงเวลาไปถึงจุดที่มันเขาเล่นน้ำกันก็จะมีเพลงเราต้องเต้นไหนโชว์ท่าเต้นสิ ไหนไหนไหนอาวุธไหนอาวุธที่จะ
อ่ะ นี่คือดีปืนฉีดน้ำพี่ดูดี สีชมพู นี่ปืนฉีดน้ำขุนเขา นี่เลยปืนฉีดน้ำน้องไนล์เป็นรูปอะไรครับ รูปไดโนเสาร์ใช่ไหม
เดี๋ยวน้ำใกล้จะเต็มแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเล่นสงกรานต์ที่จังหวัดอำนาจเจริญไปกันเลย
ำ Let's go
อ่าตอนนี้เราก็พร้อมกันหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยเย้
เขาเล่นอยู่ นี่เขาเล่นอยู่ นี่นี่นี่
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่
นี่สาเลยอุ้ยจ้าไม่ดีสาเลย เปียกไหม
ไม่เปียก
ไม่เปียกป๊าป๊าไม่มีชิดมีเชิญเลย นี่นี่ข้างหน้าเอาเลยเอาเลยค่ะเอาเลย จัดเลย จัดเลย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 
ไปยิงมัน
เปียกไม่เปียกดูเขายิงแม่นกว่าเราอีก
นี่แน่
น้องไนล์ด่านแรกเป็นไงลูก
สบายไม่สบายเยี่ยม เยี่ยมนี่ชีเยอะ
อ่ะพี่ดีเตรียมกระสุนชิ้นใหญ่แล้วตอนนี้ เตรียมใส่นี่เลยพี่ดีเอาเลยพี่ดี อ้าวไม่โดนเลยพี่ดีโอ้ยไอพี่เขาไม่สาดดูเลยอ่ะ โอ๊ย ทำไมสาดแล้วโดนกันเองอ่ะโอ้ย อ่ะยิงพี่เขาหน่อยเร็ว นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว น้องนายมาอยู่ตรงนี้อ๋อ ฉีดเลยฉีดเลย ฉีดเลย ขันเลยพี่ดีขันเลย ว้าวเย็นมากเลย โอ้โหเย็นมากเลย นี่บรรยากาศสนุกมาก
โอ๊ยเจ็บ
ไปนั่งไปนั่งไปนั่ง
เปียกแล้ว
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศเป็นยังไง น้ำเย็นไหม
น้ำได้มา
น้ำเย็นมากเลย
พรุ่งนี้เจอกันแน่
ตอนนี้ตอนนี้น้องนายก็คือใช้ปืนฉีดน้ำแล้วมันแบบ มันไม่ทันการใช่ไหมน้องนายต้องใช้ขันเลยแต่ห้ามให้ขันปลิวนะต้องจับขันด้วยนะเข้าใจไหม
เข้าใจ
อ๋อโดนแล้วโดนแล้วเก่งมากเลย เข้า โอ้ย ตอนนี้ป๊าป๊ากำลังพาเราขับรถ ทั่วเมืองอำนาจนะบรรยากาศเล่นน้ำก็จะแบบ สนุกมากสามปีมันได้เล่นนะคะ สนุกมากเลยใช่ไหม อันนี้เขาจะเรียกว่าถนนที่คนเล่นที่เยอะที่เยอะที่สุดในอำนาจละ เอาดีเป็นไรดีชักกระตุกเหรอ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เอาไม่ช่วย
เขาไม่ช่วยเลยเหรอ
มันจะเป็นลมตายหนาว
หนาวเหรอ
เขาเอาเขาเอาแป้งเขาเอาแป้งกับน้ำมามาผสมกันมันก็เลยหนาว
เขาเอาน้ำแข็งมาใช่ไหม
เออเนี่ย นี่มา
อ้าว
ไปทันที
โดนไหมโดนไหมไม่โดน อาฉีดพี่เขาหน่อย ไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบ อ่ะพี่ดีสู้ๆตอนนี้เหลือพี่ดีคนเดียวนะคะ ถึงบ้านลุงกรณ์หรือยัง อ่าตอนนี้เราก็จะถึงบ้านลุงกรณ์นะคะเราก็จะแวะเติมน้ำใช่ไหมตอนนี้น้ำเราหมดแล้ว โอ้โห คุณ คุณไม่สู้เลยเหรอคุณสนุกไหม สนุกไหม สนุกเหรอ คุณหนาวหนาวไหม บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะเนี่ยเส้นนี้ก็คือแบบ เส้นเล่นน้ำเยอะที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ตรงนู้นคนจะเยอะมากเลยครับ
ใช่ใช่
เขาเต้นท่านี้
เต้นท่าไหนนะ ไหนดูดีเต้นดิ ดูดีเต้นสิ ท่าอะไรอ่ะ
มาแล้ว ฉีดเลยฝนฉีดเลย
โอ๊ยไม่ถึง คลิปนี้เราก็พาเด็กๆเล่นน้ำสงกรานต์ขึ้นหลังรถกระบะไปทั่วเลยใช่ไหมป๊าป๊า
บรรยากาศกำลังคึกคักเลยดังนั้นคลิปนี้เราจะให้เด็กๆไปเล่นน้ำกันก่อน
ใช่เดี๋ยวให้เด็กๆไปเล่นน้ำกันหน่อยก่อนนะคะ
เราเจอกันใหม่คลิปหน้า
ถ้าคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยกันนะคะอย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยนะคะ
โอ้โหพูดเร็วมากรีบรีบบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะมาแล้ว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  โอ้สนุกมากเลย